ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมมีเมนูสุดสุดฮิตนะครับ สุดอร่อย สุดอร่อยเลยครับ แต่มันเป็น นะคนที่เขาทานอยู่น่าจะเป็นคนภาคเหนือหรือภาคอีสานนะครับ คนเหนือเขาเรียกว่าฮกงัวครับฮกงัวฮกควายครับเนาะแต่ว่าทางอีสานก็จะเรียกน้องวัว นะครับ เป็นของกินคนเมืองเขาครับ อันนี้แบบทำแบบสูตรเมืองเมืองนะครับฮกงัวครับ นี่เขาเรียกบาษานะครับ คนเมืองเรียกบาษาครับนี่ ก็ยำฮกครับยำสุดเมืองครับ สุดเหนือเฮา ครับ นี่ครับ กินกับข้าวนะครับ วันนี้มากินข้าวบ้านย่าครับ มีของกินอร่อยก็ คนเฒ่าคนแก่คนเก่าเขาก็ชอบ มันเป็นอาหารโบราณนะครับ คนเมืองเขาก็ชอบนะวิธีทำก็ทำแบบสูตรดั้งเดิมครับ ก็ ตั้งเตาตั้งน้ำมันร้อนนะครับ เตาถ่านเหมือนเดิมครับ ใส่ตะไคร้ตะไคร้ทุบนะครับ แล้วก็ ใส่ข่า นะครับ พอมันสุกมาแล้วก็ใส่ อ่า เนี่ยไอ้ผักไผ่ ผักไผ่ต้นหอมนะครับ สะระแหน่ ครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดก็เอาฮกใส่เลยครับ ครับ น้ำน้ำก็เดือดแล้วครับ ไอ ผมลืมบอกไปไอไอฮกวัวฮกควายนะครับ ราคามันแพงกว่าเนื้อสันในของเนื้อวัวนะครับ ไอพ่อค้าแม่ค้าเขามาขายนี่ ถ้าเป็นคนทางเหนือนี่จะรู้ดีว่ามันแพงทางอีสานเหมือนกันครับ แพงกว่าราคาเนื้อสันในนะครับ อันนี้ผมซื้อมากิโลสองร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับราคาเนื้อครับ แต่มันอาจจะมันต้องแพงกว่าราคาเนื้อนะครับ จริงๆพวกนี้มันจะปัญหากินยากครับ ถ้ามันวัวตัวหนึ่งมันเกิดเกิดลูกมานะครับ มันถึงจะ ถึงจะได้รกตรงนี้มานะครับ นะครับ เดี๋ยวน้ำเดือดครับ น้ำเดือดใส่ไปเลยครับ ต้ม ต้มนานหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็รอมันเดือดนะครับ เดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆครับ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนะครับ เอาเดือดๆแล้วมันจนสุกครับ แล้วเรามันสุกมันเราก็จะมาซอยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้มสุกแล้วนะครับแล้วผมก็
แม่แม่เล่าไอ้นี่ไปไหนอ่ะตัวนี้
ซอยนะครับ ซอยละเอียดแล้วให้เขาซอยนะครับ ซอยละเอียดแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอ ปรุงครับ ปรุงแบบคนเมืองเขาครับ
เอออันนั้นเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเขา
อ่าเครื่องปรุงอืม
ก็จะมี ผักไผ่หอมด่วนต้นหอมนะครับ
ใบมะกรูด
แล้วก็ นี่ครับปรุงของกินแจมก็มีเยอะครับ น้ำพริกตาแดงคนเมืองครับเนาะแล้วก็ แกงดอกมะปู้
อ่า
เคยไม่เอาหาหน้าไม่เอามาครับวันนี้
แล้วมาพูดใส่กระดูกงัวอะไรอะ
กิน ใส่ลูกนี่ใส่กระดูกวัวกะ
อืม อะไรกระดูกวัวแกงนมมาพูดใส่กระดูก
ใส่กระดูกงัว
อืม
วัว
อืมกูเตี้ยเด่นแกงใส่ปลาแห้งเหรอ
แกงใส่กระดูกงัว
อืมอืมวันนี้อันนี้อันเป็นห้องว่า
จิ้มเอากะมา
เมนูเมนูใหม่
อืม
เมนูใหม่
กลมกล่อมครับกลมกล่อม
จะใส่ตัวเอง
เดี๋ยวเราจะปรุงเอ่อยำมันครับยำฮกนะครับ
ยำอย่ายำฮก
ยำฮกครับ
ปรุงยำฮก
นี่ใส่ไปได้
เดี๋ยวผมตั้งหม้อก่อนนะครับ
ผม
เนี่ยนะเดี๋ยวมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมาจุดประคบนะตึ้ง
นี่น้ำต้มน้ำต้มน้ำซุปนะครับที่ต้มไว้นะครับแล้วก็ผมก็มีพริก
ว่ายไป
พริกลาบนะครับ พริกลาบที่ผมเอามาคั่วหน่อยหนึ่ง
มันตายไปแล้วเกิดไปแล้วมันตาย
ใส่เลยครับ
ผมพบมันนิดหน่อยผมพบมันนิดหน่อย
แล้วก็ นี่ครับฮกงัวนะครับใส่เข้าไป อืมกวนครับ
คนใส่เกลือแล้ว
ดูถูกเขาแต่ว่าเขาเพิ่มเด็ดนะ
คือก็คือก็ก็
เขาเพิ่มเด็ดนะ
ยำฮกงัวครับ
ต้อง
รถ
เรื่องอะไร
ครับ
มาสิ
นี่ก็
ตกก็วินิตเนาะ
ยำกะเอ่อยำฮกสูตรลุงเด่นนะครับเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะใส่ ผักชีต้นหอม
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงครับ
เบียร์น่ะนี่นะ
ผักชีต้นหอมใช้มือนะครับ
คุณจักเหรอ คุณจักเบียร์เหรอ
อ่าโรยหน้า
ก็ว่าจะ
โรยหน้าหน่อย
ก็ว่าจะไปเอาที่โปะ
นี่ครับยำฮกคนเมืองแต้ครับ
เอาอ่ะ เอาแต่เลยกัน
ก็กินกับพี่กับน้องอร่อยอร่อยกันทั้งบ้านครับ
อืม อีกอะ
มันก็เข้าไปสโตร์เลย
เดี๋ยวถึงจะได้
เดี๋ยว
โอ้นี่มันรู้เลยนะ
เดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อนนะครับ
แดงมันเจ็บ
คลิปนี้อาจจะมั่วหน่อยเมาหน่อย <laughs> พอดีมาบ้าน
โคฟีถูกไงอันนี้
นี่ครับยำฮกเมืองครับ นี่ภาษานะครับ
โหนะก็จะโหนะ
น้ำแดง
ต้องประชำฉา
เมื่อชำชาเนาะอ๋อชำชาอืม
อ่าชำฉา เออ
ชิมดูเคยชิมดู
สามเคยอ่า
เอาเคยชิมดูดีกว่าเคยชิมหน่อย
เอาโอเคโอเค
แล้วแพ้เขาจะนั่งตีอย่างไร
อ่า
เคยชิมหน่อยอ่ะ
จ้า
เอาปะโต ก็จะได้กินนี่มันจะได้ง่ายๆนะนี่
ใช่
เออปลา
แป้งกว่าแป้งกว่าจิ้นเนาะพวกมัน
โต เออแป้งกว่าแป้งกว่าเนื้อในตลาดฮกงัวเนี่ยมันเขียม
เน็ตไหนไม่เน็ต
อืมเขียม
มันหายาก ก็จะกินได้แต่ละเตื้อเนี่ยต้องจองก่อน
เมืองเนี่ยโอ้
ครับ
มันมีแบตเหลือน้อยเดียวเนี่ยเพิ่มมันเนี่ยอะไรกัน
นั่นแหละนั่นอยู่ มันคือสอง มันห้องสองได้ไงเนี่ย
พี่โผ
ร้อนมาก
เดี๋ยวมันกันละเดี๋ยวขอเอ็มหมด
อือหือสุดยอดของกินบ้านเฮา
อืมย่ำย่ำเลยอะยำฮก ยำฮกลุงเด่น
<laughs> โรงเรียน
โอเค
สูตรโรงเรียนครับ
เออสูตรลุงเด่นย่ำ
ของกินเมืองเฮาครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนจะกินข้าวแล้วครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับโรงเรียนนะครับ
ความไม่รู้กับลุงเด่นข้าวอ่ะ